สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงอุทยานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บน้ำกันค่ะ
ไปกันเลย
โอเคค่ะ และตอนนี้เรามาอยู่ที่ต้นน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตัวอย่างจากต้นน้ำกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางลงไปนะคะ บอกเลยว่าวิวที่นี่สวยมากกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะเพลให้ดูกันนะคะ ไปกันเลย
เดี๋ยวเรานะคะจะไปถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่นี่ดูนะคะ ว่าปริมาณนักท่องเที่ยว แล้วก็สิ่งอื่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำตกสามห้าเจ็ดมีความเป็นมาอย่างไรคะ
ความเป็นมาของน้ำตกสามเจ็ดครับก็มาจากที่มาของขายคอมมิวนิสต์ พอดีน้ำตกต้องผ่านเดินผ่านไปทางขายก็ตั้งชื่อว่าน้ำตกสามเจ็ดครับ
อ่า นักท่องเที่ยวในแต่ละวันมีมากไหมคะ
นักท่องเที่ยวแต่ละวันครับไอ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็ไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นวันหยุดจะเยอะนิดนึง
ถ้านักท่องเที่ยวเยอะลุงมีวิธีการรับมือยังไงคะเพราะเหมือนหนูนะคะ ไปดูด้านบนมาแล้วค่ะ มีธรรมชาติมาก สวยมากและไม่มีขยะเลยค่ะ
ไอการรับมือนักท่องเที่ยวก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นนักท่องเที่ยวที่เขาเข้ามาเที่ยวคือคิดสำนึกเขามีแล้ว นำกล้องขึ้นไปกินนำขยะขึ้นไปบนน้ำตกแล้วก็เอาลงมาใส่ถัง
โอเคค่ะ
เลยเลยไม่มีเลยครับ
ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหาได้เลยตรงนั้น
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ และตอนนี้เราถึงที่ท่าน้ำวังหินแล้วนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่สองที่เราจะเก็บน้ำไปทดลองกันค่ะ ไปเก็บน้ำกันค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้เก็บน้ำแล้วนะคะ
ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ มีการทำการเกษตรแล้วก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
จากผลการวัดค่าปริมาณไนเตรตในน้ำตกทั้ง สาม ตัวอย่าง พบว่าค่าทั้งหมดต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานมาก แสดงให้เห็นว่าน้ำตกในพื้นที่นี้มีคุณภาพดี ไม่มีการปนเปื้อนจากปุ๋ยหรือสารอินทรีย์ในระดับสูง ระบบนิเวศบริเวณน้ำตกยังคงอุดมสมบูรณ์และมีความเป็นธรรมชาติ
ไนเตรตในสายธารของอุทยาน สามห้าเจ็ด และท่าน้ำวังหิน สถานที่ท่องเที่ยวอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความบริสุทธิ์ อุดมสมบูรณ์ สวยงาม คุ้มค่าต่อการอนุรักษ์ไว้ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มือเล็กๆ ปลูกต้นไม้ใหญ่ ปกป้องสายน้ำได้จริง